คุณผู้ชมครับจำชื่อนี้ไว้ฮะ วาโรเลนซ์ พลาเซนต้า แอดวานซ์
โอ้โห
นี
นี่
สำเนียงผม่เป็นยังไงวันนี้ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
เจ้าของสวยซะด้วย
นี
นะฮะเชิญมาพูดคุยกันในรายการซะเลย
่ เคล็ดลับการดูแลผิวเป็นยังไง เพราะเขาบอกว่าน้องขึ้นเลข3แล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชมครับผม
ไม่น่าเชื่อ
กับคุณเจนนะฮะ หรือว่าคุณนัชชานิตกิษราธนนันท์เจ้าของแบรนด์นี้ วาโรเลนซ์ พลาเซนต้า แอดวานซ์ ครับ สวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ
จ้าเลข 3 แล้วเหรอ
ครับผมโอ้
ใช่ค่ะเลข3แล้วค่ะ
นี่เอาจริงนะที่พี่เจอข้างนอกนะ
ครับ
ค่ะ
พี่ให้เต็มที่
ค่ะ เท่าไหร่คะ
19
19 โอ้ย
19 ให้ 19 พอ
พี่กอฟก็พูดเกิน
จริงๆเอาคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันใครจะเชื่อ
ค่ะ ค่ะเลข 3 แล้ว
โอ้
โอ้โห
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย
แสดงว่าผลิตภัณฑ์เขาต้อง
ค่ะ
ต้องมีเคล็ดลับ
ดีมากๆ
ใช่ค่ะ
การดูแลตัวเองแน่ๆ
ค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวต้องเท้าความก่อนนะคะคือเมื่อก่อนเนี่ยหน้าเจนแบบนี้นะคะ
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ว่าผ่านมรสุมมาเยอะ
ครับ
คือเป็นคนที่ทำงานหนักค่ะ แล้วก็หน้าเนี่ยดูแก่กว่าวัย
อืม
มีริ้วรอยค่ะ เยอะมากๆ เกือบจะทุกจุดบนใบหน้า
ครับ
ค่ะ คือหน้ามันดูแก่ใช่ไหมคะ ตอนนั้น
ครับ
แล้วเจนต้องใช้
โอ้นี่นะนี่นะ
ใช่ค่ะคือไม่กล้าออกบ้านนะหน้าสด
อ๋อ
โอ
อ๋ออันนี้คือหน้า
คือมันไม่มั่นใจตัวเอง
้
ครับ
ครับ
ค่ะหน้าสด
ครับครับ
สังเกตนะคะว่าตีนกากับร่องใต้ตาเนี่ยคือชัดมาก
ครับ
ใช่ แล้วหน้าก็จะดูแก่กว่าอายุดูหมองคล้ำมากๆเล็ก
ฮะมันก็ไม่มั่นใจดิอย่างเงี้ย
ใช่ไม่มั่นใจค่ะ
ครับ
คือเจนนะคะเมื่อก่อนจะรับอาชีพเป็นสายพริตตี้อีเวนต์
อ๋อจ้า
ครับอ๋อ
ยืนบูธใช่ไหมคะก็คือจะใช้หน้าในการทำงานเป็นหลัก
ครับ
ครับครับ
แต่ว่าเจอแบบนั้นไป
อืม
ไม่มั่นใจค่ะ
ไม่กล้ารับงานด้วยแบบเนี้ย
ใช่แล้วงานสไตล์เราใช่ไหมคะคือสิ่งที่ต้องเจอเนาะพี่กอฟก็คือจะเป็นพวกแสงแฟลชแสงสปอตไลท์
อ๋อ ครับ
ตลอดเวลาในการ
เออที่เราจะต้อง
ใช่
ทำงาน
ยืน
ใช่ใช่ค่ะแล้วอย่างบางงานเจนต้องออกไปเดินทูบอะค่ะ
ใช่ไหมฮะ
จะเป็น outdoor ก็จะเป็นตลาดนัดก็จะเจอแสงแดดมลภาวะต่างๆ
ครับ อ๋อ
และเท่านั้นยังไม่พอทำงานหนักยังต้องเลี้ยงลูก
ครับ
คือเจนทำงานด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วยค่ะคือ
อ๋อ ครับผม
โอ้
ไม่มีเวลาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง
ครับ
โอ้โฮ
แล้วก็เริ่มปล่อยปละละเลยค่ะกับการดูแลตัวเองช่วงนั้นมากๆ
ครับ
แล้วสิ่งที่ได้ค่ะ เป็นผลเสียระยะยาวกับตัวเองนะ
อืม
ครับ
คือริ้วรอยค่ะ มันขึ้น
อืม
จริงๆตอนแรกยังไม่รู้สึกตัวค่ะ
ครับ
จนมีคนทักว่าไปทำงานวันนั้นบอกหน้าเจนดูแย่ลง
อ๋อ
คือมองผ่านกล้องในการถ่ายรูปอะค่ะ
ฮะ
เออๆๆ
มันเห็นตีนกา
ครับ
ใจเสียเนอะมันอาชีพ
ใจเสียค่ะ
อืม
เราด้วยนะ
ใช่แล้วแบบแต่งหน้าก็ปิดไม่
ครับ
โอ
มิด
อื้ มๆ
ตอนนั้นค่ะเลยหันกลับมาดูแลตัวเองแบบจริงจังมากๆ
ฮะ
ครับ
แต่ก็คือลองศึกษาดูค่ะ ช่วงนั้นอะไรมันเป็นกระแส
อืม
เพื่อนแนะนำค่ะ ในอินเทอร์เน็ตอะไรดีลองใช้หมดคืออยากหน้าหาย
ครับ
ครับ
อืมๆ
คือแบบใจมันเสียไปแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ
ครับ
อะไรที่มันได้ผลไวลองหมด ลองจนหน้าตัวเองเหมือนรับไม่ไหวค่ะ
โอ้โห
เออๆ
ใช่ มันรับไม่ไหวเนาะ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนนะว่าหน้าเราจริงๆ แล้วมันมีขีดจำกัดอยู่นะคะ
ครับ
ครับ
ในการที่จะใช้อะไรสักอย่าง แล้วโจทย์ของเราเนี่ยคือริ้วรอยมันก็ไม่ได้หายไปด้วย
อืม ครับ ครับ
มันไม่ได้ตื้นขึ้นไม่ได้ดีขึ้น
อืม
แล้วทำไงอ่ะ
<laughs> ตัดสินใจค่ะ
ทำเองซะเลย
ทำใช้เองซะเลย
สุดยอด
อ้อ
ใช่ค่ะ ก็ติดต่ ต่อนักวิจัยไปค่ะว่า
ครับ
อยากได้สูตรที่แก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ฟื้นฟูบำรุงถึงขั้นเซลล์ค่ะ
อืม ครับ
ครับ
แก้ปัญหาระดับเซลล์เลย แล้วก็ให้นำเข้าสารสกัดทั้งหมดอะค่ะเข้ามาจากประเทศออสเตรเลีย
อา
ใช่ค่ะ ก็จะ
ทดลองด้วยตัวเราเอง
ใช่ก็คือกว่าจะได้มาอยู่ในกระปุกที่คุณผู้ชมทางบ้านเห็นเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
เออ
เราทดลองและผ่านการวิจัยมาประมาณ 2 ปีได้
โอ้โหสุดยอด
โอ้โฮ 2 ปี
แล้วก็ทดลองใช้กับใบหน้าของเจนเองจริงๆ
ครับ
ครับ
จนมันเป็นสูตรที่ดีที่สุดค่ะ ถึงทำออกมา
เออ
อืม
จำหน่าย
ซึ่งก่อนที่จะไปเจอสูตรนี้เนี่ยเราจะต้องทดลองกันอีก2ปีนี่ก็โอ้โฮลองมาเยอะมากๆแล้วด้วยอื้อฮือ
ค่ะ ใช่ค่ะกว่าจริงๆแล้วคือถ้าเราลองเองแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย
ครับ
ครับ
คือถ้ามันได้ผลจริง คุณผู้ชมทางบ้านก็ต้องได้ผลเหมือนกัน
ไม่ต้องเอาอะไรมากคือ
ๆนี่เออ
ใช่
อย่างน้อยเวลาเราจะ
ครับผม
present ให้คนฟัง
ค่ะใช่
อา
กล้าพูดได้เต็มปาก
อ
ใช่
เพราะล
า
ค่ะ
องกับตัวเราแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
สารสกัดมีอะไรบ้าง
สารสกัดของเรานะคะทุกตัวเป็นเกรดนำเข้าใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ครับ
ตัวหลักๆเลยจะเป็นตัวสเต็มเซลล์รกแกะ
ครับ
ตัวนี้นะคะเขาจะนำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย
อืม ครับ
คือมันขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะ ประเทศนี้ในเรื่องของรกแกะเป็นเกรดคุณภาพ
อืม
ครับ
ระดับสูงค่ะ
อืม
เจเลยเลือกรกแกะจากประเทศออสเตรเลียเข้ามา
ครับ
เท่านั้นยังไม่พอยังมีตัว
ครับ
squalene ค่ะ ตัว squalene น่ะจะกักเก็บน้ำบนผิวของเราจะมีใช่ใช่ค่ะ
อ๋อให้ดูชุ่มชื้นเหรอครับ
แล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกับน้ำมันในชั้นเซลล์ผิวเราที่สุด
ครับ
ครับ
คือคุณผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าผิวหน้าของเรามันแห้งใช่ไหมคะพี่
อืม
คือมันจะเป็นริ้วรอยง่ายค่ะหน้า
ครับ
อืม
มันจะดูก้านดูเหี่ยว
ๆ
ใช่
มันดูเหมือนขาดการบำรุง
อืม
แต่งหน้าก็ไม่ค่อยติด
ครับ
ใช่ใช่
ด้วย
อืม
ครับ
ค่ะตัวนี้เขาจะกักเก็บน้ำบนผิวไว้
ครับ
ครับผม
นะคะ ไม่ให้เสียความชุ่มชื่น
อ่า
แล้วก็ยังมีตัว Q10 ตัว Q10 เนี่ยเขามีงานวิจัยออกมาด้วยว่าให้หญิงสาวกลุ่มหนึ่งนะคะ
ครับ
ลองใช้
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่มี Q10 ผสมอยู่ค่ะ 0.7% เป็น
อืม ครับ
ครับ
งานวิจัยค่ะประมาณ 7 วัน รอบดวงตาผลลัพธ์ที่ได้
อืม
ริ้วรอยตีนกาค่ะมันตื้นขึ้น
ครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ เราก็ริ้วรอยหายขาดเลย
ครับ
อืม
และอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวนมผึ้งเป็นนมผึ้งจากประเทศออสเตรเลียเหมือนกัน
อ๋อ
จะโด่งดังอยู่แล้วในเรื่องชะลอการเสื่อมโทรมของเซลล์ผิวค่ะ
ครับ อืม
กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ใต้ผิว
ครับ
เวลาผิวของเราใช่ไหม มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่
ครับ
ครับ
เซลล์ผิวเกิด หน้ามันจะดูเต็มขึ้นค่ะ
ครับ
เออ
ริ้วรอยที่มันลึก
เออ
มันบุ๋มลงไปอะค่ะ
เออ
ครับ
มันจะตื้นขึ้นหน้าจะดูอิ่มฟูดูสุขภาพ
อ๋
อยากหน้าเด็กแบบ
ดี
อดูสดใสเออ
เจแล้วว่ามีโปรมาฝากไว้วันนี้มีไหม
ครับ
โปรโมชั่นมีแน่นอนค่ะสำหรับรายการนะคะแซ่บ
มีไหม ครับ
TODAY เจนมาแบบไม่ธรรมดาแน่นอนต้องเอา
ครับ
ฮะ
โปรมาฝากนะคะ
นี่
โปร1แถม2 ปกตินะ จริงๆ เจนจะขายอยู่ที่กระปุกละ 390 บาทค่ะแต่ว่าวันนี้เจนจัดเซตให้เลยนะ1แถม2นะคะ
ครับ
ในราคาเต็ม 1,070 บาท ไม่ต้อง
อืม
ครับ
จ่ายค่ะ
ครับ
จ่ายเลย 390 บาทสำหรับ 100 ท่านแรกเท่านั้น
อุ้ย
อ้าว
จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อย่าคืนคำนะ
จริงๆราคานี้จริงๆถือว่า
เฮ้ย
1 แถม
เหรอ
แบบเป็นโปรเปิดใจไปเลย
2
โอ้สุดยอด
ค่ะ หนึ่ง
390 บาทเอง
เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านให้ด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะรีบ add ไลน์กันไปเลยนะคะ VAL 1688 หรือเบอร์ 094537 นะคะ 2605 ย้ำนะ
ครับ
นี่
คะเบอร์ 0945372605 โปรหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ครับ
ครับ
100 ท่านแรกนะคะ
100ท่านแรกเท่านั้นนะฮะ 1 แถม2นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ โปรเปิดใจ 390 บาท
ครับความจริง
โอ้โ
ค่ะ
สแกน QR code ที่หน้า
ห
ใช่สแกน
จอได้เลยนะคุณผู้ชม
QR code จะไวกว่านะคะคือสแกนปุ๊บสามารถสั่งได้เลยนะคะ
ก็ได้ ครับ
แจ้งชื่อแจ้งสิทธิ์ได้เลย ถ้าสิทธิ์หมดแล้วมันหมดเลยนะคะโปรนี้
เอา100 สายเท่านั้นนะฮะรีบเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันไหนเทสสินค้าให้ดูหน่อยสิมันเป็นยังไง
ครับ
ได้ค่
เหรอ
ครับผม
ะ
ครีมเนี้ย
เนื้อครีมของเรานะคะ จะเป็นตัวสีครีมออกทองทองค่ะเห็นแบบนี้นะคือใช่ค่ะ
ครับ เออ เออสีสวย
เข้มข้นมากแต่ว่าเขาไม่เหนียวเนินอะ
ครับ
ซึมง่ายมากๆค่ะ
อ๋อ เข้มข้นและซึม
เนี่ย
อ
ง่าย
ใช่ค่ะสามารถใช้เป็นประจำได้เลยนะคะ
า ครับ
เช้าแล้วก็ก่อนนอน อย่าง
ครับ
อืม
ใครเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย คืออย่างบางคนเขาไม่ได้มีริ้วรอยที่หน้าอย่างเดียว
ครับ
ครับ
ค่ะเขามีที่คอด้วย
จ้า
อืม
สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอได้เลย
เออ
อ๋
ค่ะ
ทาไปเลยนะ
ใช่ใช้เป็นประจำนะ7-10
อ
วันจะบอกว่าตัวเนี้ยเขาเป็นสูตรโกงอายุผิวด้วย
อื
อา
ม
ริ้วรอยจะตื้นขึ้นน่าจะดูเด็กค่ะ
ครับผมพอ
อ
ค่ะ
มันซึมพอซึมง่าย
ืม
แหม
มันก็ทำงานได้ไวขึ้น
ครับ
ใช่แล้วซึมแล้ว
นะ
อ๋อ
หอมด้วย
โอ้ยขอโปรอีกทีนึงขอโ
โอ้โฮ
โปรนะคะ
ปรอีกทีนึง ครับ
ครับอุ๊ย
ถ้าเกิดว่าซื้อ1แถม 2เท่าไหร่นะ
ตรงนี้
จะ1แถม2นะคะ ปกติ 1,070 บาท
ครับ
สำหรับแฟนๆรายการแซ่บโพเดย์390
ครับ
บาทค่ะ 100
แล้วถ้าอยากซื้อเยอะ
ครับผม
ท่านแรก
กว่านั้นน่ะ
ถ้าเป็นโปรจากตุนใช่ไหมคะใช้ระยะยาวนะ
ครับ
ฮะ
คะ จะเป็นโปร2แถม4
ฮะ
นี่
ราคาเต็มนะคะ 1,750 บาท
ครับ
แต่ว่าแฟนๆ ไม่ต้องจ่ายราคานั้น
ครับ
จ่ายได้เลยค่ะ 600 บาท แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านให้อีกด้วย
เจนทำไมเจนไม่แจกฟรีไปเลยล่ะจ๊ะถ้าเกิดจะมาราคาเนี้ย
โอ้โฮ เออ 1แถม 2 390
โอ้โห
ก็
บาท 2
สุด
เกือบแจก
แถม4 600บาท
ยอด
ใช่เกือบแจก
เออ
คืออยากให้ลองใช้กันนั่นแหละ
ฟรีแล้วนะ ใช่เฉลี่ยกระปุกละ100เอง
อา ครับ
โอ้โห
ถือว่าคุ้มมากๆ
โอ้โฮ
เอาโทรไปเลยนะฮะเบอร์โทรครับ
ครับผม
094 ค่ะ 537 นะคะ 2605 ค่ะ
ครับผมไลน์แอดจ้า
@val1688 ค่ะ ย้ำนะคะ 100 ท่านแรก หรือใครอยากเน้นไว สแกน QR code ได้เลยค่ะ
นี่
ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะโปร
1 แถม2นะ
นี่
ค่ะ
ราคา390นะครับจาก
ใช่ค่ะ
ครับผม
ราคาเต็ม 1,070 นะฮะแล้วก็โปรแบบซื้อ2แถม4ก็คือราคา600บาทจากราคาเต็ม
ค่ะ
1,750 บาทใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
โอเค
นี่ 100ท่านแรกเท่านั้นนะครับ
นะครับ
ใช่ค่ะ
ผม เอาย้ำเบอร์อีกสักครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะสำหรับเบอร์นะคะที่ติดต่อสั่งซื้อนะคะ 0945372605 ค่ะ หรือ Line @val1688 นะคะ
ครับสแกน QR code แล้วก็
ค่ะ
ลงชื่อกับเบอร์โทรไว้ได้ก่อนเลยจะได้จองสิทธิ์นะ
ค่ะใช่ค่ะจองสิทธิ์ไว้เลยค่ะ คือถ้าหมดแล้วหมดเลยค่ะ100ท่านแรก
นี่เห็นบอกส่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ฟรีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมดูเอาแล้วกันดูใบหน้าของเจ้าของผลิตภัณฑ์นะฮะ
อา นี่
ค่ะ
ทดลองมา2ปี
ครับ
ใช่ค่ะ
กว่าจะปล่อยออกมาขายแล้วคุณดูดิใครจะเชื่อนี่30แล้วนะ
ค่ะ
อา
ค่ะเลข3
30นะฮะ
เลข 3
แล้ว
แต่ดูสิดูไงก็ 19อ้าวอยากหน้าใสหน้าเด็กผิวดีแบบนี้นะฮะ
แล้ว เออ ครับผม
อ่ะโทรเข้าไป 0945372605 ขอบคุณมากครับคุณเจน
ค่ะ
นะฮะขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณเจนนะครับขอบคุณครับ